ลูกน้องด้วยน่ะ
กำลังจะเริ่มแล้วจ้า
ไม่รู้ภาษาเลย
เขากินปีใหม่กันไปแล้ว ส่วน
พ่อต่อไปก็สิเป็นไส้ละ
ที่บ้านกำลังจะเริ่มกินย้อนหลังจ้า กลับมาหลังเพื่อนๆจ้า กลับบ้านหลังเพื่อน ก็กินทีหลังเนาะ ก็มีย่างหมู
ลืมนั่งวะ
ย่างหมูตอนนี้ กำลังจะเริ่มกิน ย้อนหลังฉลองปีใหม่แล้ว
พ่อไหนยังพ่อเอาเป๊ปซี่หรือเอาน้ำอะไร
กำลังจะเริ่มแล้ว กำลังเริ่มกินปีใหม่แล้วจ้าเพื่อนๆทุกคนมาเด้อ
ไม่ รู้สึกว่าน้ำจิ้ม
ฉลองย้อนหลังด้วยกันกลับบ้านหลังเพื่อนก็เลยต้องกินที่หลังเพื่อนนะคะ
ไก่ทอดนี่ได้
นั่งเลยนั่งเลยลุง ลุงสืบ นั่งเลย กำลังจะฉลองปีใหม่กินย้อนหลัง กินตอนไหนก็ได้เนาะ
นั่งไหนนั่งนี่เอา
กินตอนปีใหม่ส่วนเรากินหลังปีใหม่
นั่งเลย เอาจิ้ม
กินได้ทุก เวลากินได้ทุก ชั่วโมงบิน
คือไหม
มาเด้อจ้าทุกคนทุกคนทุกคนกำลังเริ่มแล้วเริ่มแล้วเลย เริ่มฉลองหลังปีใหม่แล้ว ย้อนหลังย้อนหลัง ย้อนหลังแล้วตอนนี้ ย้อนหลัง เดี๋ยวจะมีการร้องเพลงฉลองย้อนหลังแล้วเด้อ มี หมูย่าง กินสนุกสนาน กินสนุกสนานด้วยกันเด้อ อยากร้องเพลงก็ร้องเพลงก็มีคาราโอเกะ ชีวิตความสุขทุกของทุกคนก็มีแค่นี้แหละเนาะ ทำงาน ถึงว่าทำงานก็ทำงานเวลาสนุกเวลาสนุกก็ต้อง สนุกต้องฉลองกันบ้างมีกิน สนุก ที่พี่น้องๆมารวมตัวกัน กินฉลองปีใหม่
เอากุญแจไปเปิด โอ้ย เสาต้นอันขนาด คิดว่ายกไปแล้ว
ดูมั่งอ่ะ
แข็งอยู่ข้างใน รถไถก็อยู่นู่นแหละ
ฉลองแล้วนะ อ้าวฉลองสู้ๆพี่ชาย พี่ชายสู้ๆเต็มที่เต็มที่ ย้อนหลังย้อนหลังเต็มที่
เต็มที่ เต็มที่
มาทีหลังก็กินทีหลัง เต็มที่เต็มที่
ที่เลยกินทีหลังมาทีหลัง
สู้ เต็มที่เลย สวัสดีปีใหม่ขอให้ปีมีความสุขทุกๆคนเฮงๆปังๆทุกคนเนอะ เฮงๆปังๆทุกคนรวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกๆคน พี่ชาย พี่ชายเพิ่งกลับมาจากทำงานเหมือนกันจ้ะ ฉลองปีใหม่
บ่ได้เมากัน กินแต่เหล้าขาว
นะ คุณสากำลังจุดไฟ เพื่อให้มี ไออุ่น คุณสามีกำลังจุดไฟก่อไฟ ให้มันมีความอุ่น หนาวมาก อีสานบ้านนอกเราหนาวมาก 13 องศาหนาวมากเลย ก่อไฟฝิง ก่อไฟฝิงเลยเนอะมันหนาว เอาไฟอบอุ่น
โอ้ยดูเนี่ยหลานชายบอกอยากช่วยเนี่ยโอ้ ตามเสร็จแล้วไง
อุ่นไหมอุ่นไหม อุ่นไหม
ตอนที่ก่อไปทำอะไร
เอามากินแล้วหนู พากันออกมานั่งโต๊ะเลย ออกมานั่งโต๊ะเลย มานั่งโต๊ะเลยค่ะมานั่งโต๊ะเลย นั่งโต๊ะรอเลย
นั่งเลย
นั่งโต๊ะเลย
นั่งเลยนั่ง
มาค่ะมาฉลองปีใหม่ด้วยกันนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
นั่งมามาอ้วนขอโต๊ะไป
ขอบคุณมากนะคะ
โต๊ะไหมตา